สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องของเราก็ขอนำสาระดีๆ มาฝากทุกท่านกันอีกเช่นเคยค่ะ เมื่อนำเมล็ดแตงโมลงไปต้ม และดื่มมันต่อเนื่องเป็นเวลา 3-4 สัปดาห์ แล้วคุณจะตกตะลึงกับผลลัพธ์ที่ได้ แตงโมเป็นผลไม้ที่ให้ความชุ่มชื่นที่ดีมากกับร่างกาย คุณจึงควรบริโภคอย่างต่อเนื่องเป็นประจำ เพราะแตงโมเป็นแหล่งรวมสำคัญของวิตามิน A วิตามิน B1 วิตามิน B6 วิตามิน C กรดแพนโทเทนิก ทองแดง ไบโอติน โพแทสเซียม และแมกนีเซียม แล้วคุณรู้ไหมว่าเมล็ดแตงโมมีประโยชน์มากมายเช่นกันค่ะ เมล็ดพันธุ์เหล่านี้ประกอบไปด้วยสารอาหารมากมาย เช่น กรดไขมัน โปรตีน เกลือแร่ต่างๆ เช่น แมกนีเซียม โพแทสเซียม แมงกานีส เหล็ก สังกะสี ฟอสฟอรัส และอัดแน่นไปด้วยวิตามิน B ต่างๆ เช่น วิตามิน B ไนอาซิน โฟเลต เมล็ดแตงโมมีสารซีทูลีน ซึ่งสารชนิดนี้ทำหน้าที่ต้านอนุมูลอิสระ และส่งผลในเชิงบวก ในกรณีของผู้ที่เป็นภาวะหลอดเลือด ความดันโลหิตสูง โรคหลอดเลือดหัวใจตีบ และช่วยทำให้อวัยวะเพศแข็งตัว และเพิ่มการขยายหลอดเลือดอีกเช่นกัน เมล็ดแตงโมยังมีประโยชน์ในการรักษาโรคไตและทางเดินปัสสาวะ หากนำไปดื่มเป็นชา จะช่วยกำจัดหินและเม็ดทรายออกไปจากไตของคุณอย่างเป็นธรรมชาติ สูตรสำหรับทำชาเมล็ดแตงโม ใช้เมล็ดแตงโมประมาณ 20-30 เมล็ด มาบดและต้มในน้ำ 2 ลิตรให้เดือดเป็นเวลา 15 นาที และดื่มเครื่องดื่มนี้เป็นเวลา 2 วันและหยุดพักในวันที่ 3 จากนั้นให้ดื่มต่อเนื่องเป็นเวลา 3-4 สัปดาห์ ประโยชน์ต่อสุขภาพจากเมล็ดแตงโม ข้อที่ 1 ปกป้องหัวใจ เมล็ดแตงโมเป็นแหล่งรวมของแมกนีเซียมที่จำเป็นสำหรับการทำงานของหัวใจ ให้เป็นไปตามปกติ และช่วยรักษาระดับความดันโลหิตให้คงที่ และเร่งกระบวนการเผาผลาญอาหาร ข้อที่ 2 การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น เนื่องจากเมล็ดแตงโมมีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระ ช่วยยับยั้งและชะลอริ้วรอย ทำให้ผิวพรรณของคุณสดใสดูอ่อนกว่าวัย ข้อที่ 3 กำจัดสิว ทำความสะอาดผิวหน้าของคุณ โดยน้ำมันจากเมล็ดแตงโม ช่วยกำจัดสิ่งสกปรกและเซลล์ผิวที่ตายแล้วให้หลุดลอกออกไป น้ำมันนี้เหมาะสำหรับผิวทุกประเภท ข้อที่ 4 เสริมสร้างเส้นผมให้แข็งแรง เนื่องจากเมล็ดแตงโมมีโปรตีนสูง และอัดแน่นไปด้วยกรดอะมิโน มันช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับเส้นผมของคุณ เมล็ดแตงโมช่วยทำให้เส้นผมเงางามเพราะมีทองแดง ที่จะผลิตเมลานินให้กับเส้นผมของคุณ ข้อที่ 5 ปกป้องเส้นผมจากความเสียหาย เมล็ดแตงโมมีกรดไขมันที่จำเป็น ซึ่งช่วยปกป้องเส้นผมของคุณ ข้อที่ 6 เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย การทานเมล็ดแตงโมเป็นประจำเป็นประโยชน์ต่อร่างกายของคุณ เพราะมันเต็มไปด้วยแมกนีเซียม กรดแพนโทเทนิก เป็นที่รู้ว่าคือวิตามิน B5 ซึ่งจำเป็นสำหรับการจัดการคาร์โบไฮเดรตให้เปลี่ยนเป็นพลังงาน ข้อที่ 7 รักษาอาการบวมน้ำ นำเมล็ดแตงโมบด1ช้อนชา และน้ำผึ้ง1ช้อนชา ลงในถ้วยน้ำอุ่น และผสมให้เข้ากัน ดื่มวันละ2ครั้ง จะช่วยบรรเทาอาการบวมน้ำได้ ข้อที่ 8 ช่วยเพิ่มความสมบูรณ์ให้กับเพศชาย เมล็ดแตงโมมีสารต้านอนุมูลอิสระไลโคปีน ซึ่งเป็นวิธีแก้ปัญหาที่ดีเยี่ยม และมีประสิทธิภาพมากในการเพิ่มระดับความแข็งแรงของเพศชาย ข้อที่ 9 ควบคุมโรคเบาหวาน หากคุณกำลังเผชิญกับโรคเบาหวาน คุณควรทำเครื่องดื่มชนิดนี้ ด้วยการนำเมล็ดแตงโม1กำมือ ใส่ลงในน้ำ1ลิตร และต้มประมาณ 45 นาที ดื่มเครื่องดื่มนี้อย่างน้อยวันละ 2-3 ครั้งต่อวัน ต่อไปเมื่อคุณซื้อแตงโม อย่าทิ้งเมล็ดของมัน หากคุณมีปัญหาสุขภาพดังที่เรากล่าวมาข้างต้น ให้ใช้เมล็ดแตงโมสำหรับการรักษาและป้องกันปัญหาค่ะ ขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูล รักสุขภาพ เว็บไซต์ share4.com ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ